คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
แหมคุณเตือนค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ส
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ยินเสียงชัดไหมคะ คุณเตือนคะ
ค่ะได้ยินได้ยินค่ะแต่เหมือนเสียงคุณนัดดาขาดขาดหายหายหรือเปล่า
อ๋ออ่ะดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ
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 อ่ะชัดเจนขึ้นนะคะ
ชัดเจนขึ้นไหมคะ
<laughs> ของคุณเตือนมาเนี่ยชัดแจ๋วเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะ
เอ่อดิฉันบุรออนอยู่ด้วยนะคะคุณเตือน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ค่ะหิมะไม่ตกแต่หนาวค่ะ
อืมแต่ว่าทราบว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็สภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนเหมือนกัน
รุนแรงรุนแรง
แปร แปรปรวนค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวบางวันก็ลบบางวันก็ไม่ลบค่ะบางวันก็สี่องศาค่ะ
อืม
โอ้โห แล้วดูแลสุขภาพกันยังไงคะที่ญี่ปุ่นนี่เขาเขาต้องมีแบบว่าออกไปวิ่งฝ่าความหนาวอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
<laughs>
มีค่ะมีค่ะมี
เอามีด้วยอ๋อ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
มีเมื่อนี้เมื่อวันที่เท่าไหร่ที่ผ่านมาก็มีเทศกาลอะไรนะคะอ่าฮาดากะ
ค่ะ
ค่ะ
หิมะคือแก้ผ้าเดินตากหิมะแล้วก็อาบน้ำเย็นค่ะ
อื
โอ
ม
้
แล้วเป็นยังไงคะมีคนมีคนไปเยอะไหมคะมีคนไปเข้าเทศกาลนี้เยอะไหมคะ
ค่ะ ก็ ก็แล้วแต่จะแล้วแต่อำเภอค่ะปีพอดีปีนี้ไม่ได้ไปค่ะไม่รู้วันค่ะไม่ทันปีที่แล้วไปค่ะ
อ๋อ อ๋อเอาเล่าเล่าเรื่องปีที่แล้วให้ฟังก็ได้
ก็ก็เฉพาะหมู่บ้าน
ไปไปนี่คือหมายถึงว่าไป
อ๋อ ไปเดินด้วยเปล่ะคะ
ไปเดินด้วยเหรอคะ
ไปไปเดินด้วยขาชามือชาแขนชาค่ะ
อ
โอ้โหื
ม
อันนี้คือเป็นกิจกรรมประจำปี
ใช่ค่ะกิจวัตรประจำปีเขาเรียกเอ่อค่ะ
เขามี ค่ะเชิญค่ะเขาเรียกอะไรฮาดากะ
ฮาดากะมัสรีค่ะ
มาสรีเขาเขาเขามีขึ้นเพื่ออะไรคะคุณเดือนคะ
อืม
เพื่อทดสอบว่า
อันนี้เขามีชื่อเพื่อแบบให้ให้ให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยจะต้อง
อ๋อ อ๋อ
เป็นคนแบบผู้ชายที่เต็มใจนะคะคือแบบต้องถ้าบ้านเราเขาเรียกแบกสาเกอะค่ะหาบสาเกขึ้นบนเขาอะขึ้นบันไดร้อยขั้นนะคะแล้วก็มีแค่ผ้าขาวๆปิดตรงช่วงนั้นอย่างเดียวอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ
ค่ะ
อืมเตียวเตียวแบบนุ่งเตียว
ืม
เตี่ยวใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อาบน้ำเย็นค่ะ
อืมค่ะ
อืม
เขาเอาน้ำเย็นราด
หนาวฟังแล้วหนาว
หนาวค่ะ
โอ้
แล้วก็เดินกลับบ้านก็ต้องเดินแบบนั้นค่ะ
เอาเหรอฮะ
รองเท้าก็ไม่ใส่ลุยก็ไม่ทราบว่าเขาทนได้ยังไงคะ
อืม
แล้วแล้วเขาคัดเลือกยังไงอะคุณเตือนหรือว่าเป็นว่าใครที่จะเป็นอาสามาก็ก็อาสามาเหมือนกับพิสูจน์ความแข็งแรงของร่างกายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใครจะไปก็ได้ อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มค่ะ
แล้วเหมือนบางว่านถ้ามีลูกชายเขาก็จะถามไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
นั่นแหละก็ต้องด้วยความเต็มใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายตั้งแต่เด็กเล็กอะค่ะ
อ๋อ ค่ะอืม
มีทุกวัยใช่ไหมฮะแบบนั้นน่ะถ้าอย่างนั้นคือมีทุกวัยเลยที่จะไปเดิน
ปีที่แล้วที่เห็นมีแค่วัยอย่างมากประมาณสี่สิบค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ตั้งแต่เด็กค่ะตั้งแต่เด็กสิบกว่าขวบ
เออ ก็คือฝึกให้อดทนนั่นเองนะคะนี่เป็นวิธีการ
สี่ ใช่ค่ะ
เป็นวิธีการฝึกให้อดทน
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเขาก็จะมีเหวี่ยงส้มมาให้ถ้าใครได้รับเหวี่ยงส้มกับเหวี่ยงข้าวเหนียวเป็นก้อนๆโมจิอะค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
อืมอืม
ได้รับถ้าใครกินก็จะสุขภาพแข็งแรงอะไร
อ่
ใครใครเหวี่ยงมาให้
เขานะคะ
า
ครับแบบพระหรือว่าแบบแบบเรา
จะไม่ใช่พระก็คือ
พวกเรา
คนที่เขาคนที่เขาไม่ไม่ใส่ผ้านั่นแหละค่ะ
อ๋อคือคนที่เขาไปร่วมกิจกรรมคือเหมือนเขาได้เขาได้ทดสอบตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นก็เหมือน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีพรในเรื่องของการมีสุขภาพ
ค่ะ
อืม
ดีเออ
คือหมายความว่าคุณเตือนก็ไปอยู่ข้างทางแล้วเวลาพวกหนุ่มๆพวกนี้เขาโยนข้าวต้มลูกโยนนี่มา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ข้างทางคือเขาจะอยู่ข้างบน
ใช่ไหมแบบข้าวต้มลูกโยน อ่าฮะ
เหมือนข้างบนบันไดแล้วเราอยู่
อ๋
อ่าฮะ
ข้างล่างรอรับค่ะ
อื ม
อโอ้เป็นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เหมือนกับได้
ค่ะ
อันนั้นเป็นเป็นประเพณี
ทดสอบ ทดสอบความอดทนทดสอบความแข็งแรง
ใช่ค่ะเคยเคยไปแค่ครั้งเดียวปีที่แล้วค่ะไม่เคยไปค่ะ
อื
อืม
เพราะว่าทนทนหนาวไม่ค่อยได้ค่ะ
ม อื
ค่ะ
อืม
มค่ะ
ค่ะ
เมืองเพราะว่าเมืองของคุณเตือนนี่คือสูงขึ้นสูงขึ้นไปจากโตเกียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ใกล้ฮอกไกโดค่ะ
อ่าเพราะใช่ว่า <laughs> พอได้ยินคำว่าฮอกไกโดคุณบุรออนนี่
ภาค เหนือค่ะ
อุ้ยตายละ
แต่ก็อาคิตะนี่
หนาว อังกีตาฮะ
ที่อยู่เขตที่อยู่เนี่ยอยู่ในในตัวจังหวัดแต่อยู่อำเภอนี่คืออยู่ใกล้ทะเล
อ่า
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ
อ
อ๋อค่ะ
ไม่ค่อยืเท่าไหร่
ม
นะ
ค่ะค่ะก็จะมีเขาเรียกว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังยังดีมีมีกระแสน้ำอุ่นช่วยทำให้ไม่ไม่หนาว
อะไรนะเป็น อ่า
มีกระเสือ
มากไง
ใช่
ใช่
อืม
ค่ะน้ำทะเลอยู่ใกล้ทะเลค่ะช่วงนี้มีคนไทยมาเที่ยวอาคิตะเยอะนะคะเมื่อเนี่ยอาทิตย์ที่แล้ว
ไหมฮะ อืมแต่
อืม
ค่ะทีวีออกมีค่ะ
อ่า
อืมเดี๋ยว
มีทัวร์มาลงอาคิตะบ่อยค่ะช่วง
ก็เดี๋ยวนี้นะคุณเตือนคนไทยไปทุกจังหวัดของญี่ปุ่นแล้วฮะที่ไม่เคยมีคนไทยไปอ่ะคนไทยไปหมดอะค่ะ
ค่ะ ใช่อาคิตะนี่ขึ้นชื่อออนเซ็นน้ำร้อน
นะ ใช่เนี่ยดิฉันยังเพิ่งดูเนี่ยฮะ
อ่า สารคดีไป
ค่ะ
อากิตะที่เป็นเขาเขาบอกว่าเป็นแบบหมู่บ้านที่เอ่อเออเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ แบบบ้านๆอ่ะไม่ถึงกับขนาดแบบหรูหรามากหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเป็น
คือเป็นหมู่บ้านแบบชนบทหน่อย
ชนบทอะไรแบบเนี้ย
คาคุโนะดาเตะหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่ทา
อืมนะคะ
มีคนไทยมาทัวร์อยู่แล้วก็เทศกาลหน้าซากุระ
คุโนะ
จะขึ้นชื่อที่สุดค่ะ
อ่านะคะ
อืมค่ะ ตอน
อันดับที่สองในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ตอนนี้เทศกาลซากุระเนี่ยนะคะไม่มีที่พักแล้วค่ะสำหรับคนไทย หมดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
จองกันเรียบ
แต่แต่ถ้าคุณนัดดาแล้วก็ชื่ออะไรนะคะ
จองกันเต็มเลย
บุตรออนค่ะ
คุณบุรออนคุณบุรออน
ถ้าคุณนัดดาวคุณละออนมาเที่ยวนะต้อนรับที่บ้าน
อ๋อ
<laughs>
ขอบคุณ
ไม่ไม่ต้องหา
ขอบพระคุณค่
มาก
ที่พักได้ค่ะต้อนรับที่บ้านแล้วเดี๋ยวพาเที่ยวได้ค่ะ
ะ ค่ะ นี
โอ
ขับรถ้ได้ค่ะ
่
ค่ะ
<laughs> อ่ะคุณเตือนบอกว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งเทศกาลก็คือเป็น
เทศกาล
ค่ะ
เทศกาลโคมลอยอ่ะเทศกาลนี้
ใช่ค่ะ
ลอยโคม
นี่เป็นยังไงคะอืม
อืม
เป็น เป็นโคมลอยของ ของจังหวัดอาคิตะแต่อยู่ใกล้โอมากาลีแต่อยู่ในเขตอาคิตะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนเหมือนโคมลอยกระดาษ
ค่ะ
ยักษ์อะค่ะเหมือนทางเชียงใหม่หรือเปล่าคะ
อืม อ่าอ๋อเหมือนโคมลอยบ้านเรา
อ๋อ แล้วจะจะใหญ่มากใหญ่มากขนาดไหนขนาดประมาณว่าคือคนเดียวเนี่ยลอยเองไม่ได้ต้องมีช่วยกันจับหลายๆคนอะไรอย่างนั้นเลยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วเขาบอกว่า คือ แต่ก็ไม่เคยไปนะคะไม่เคยไปนะคะค่ะเนี่ยเขามีวันที่สิบเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เขาจะเป็นเฉพาะแบบ ฤดูหนาวอะค่ะเป็นเทศกาลที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็
เหมือนแบบถ้าถ้าใคร เหมือนไปขอแบบ ขอพรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ต้องแบบ
คือสุขภาพดีหรือพืชผลอุดมเรียนเก่งปลอดภัยอะไรเงี้ยแล้วแต่ก็
อื ม
เราจะวาดรูปอะไรก็ได้ค่ะติดที่โคมไฟนั่นนะคะ
อื ม
แล้วก็เป็นกระดาษแบบคล้ายๆเหมือนกระดาษกระดาษ
แล้วก็ลอยขึ้นไป
สา
กระดาษสาอะไรอย่างเงี้ยนะคะกระดาษบาง
น่าจะเป็นกระดาษสานะคะกระดาษขาวๆอะค่ะ
ๆอ๋อ
อืม
น่าจะเป็นกระดาษสาค่ะ
เขาเขาก็ลอยเฉพาะเป็นเทศกาลเนี่ยลอยเฉพาะช่วงนี้
นั่นแหละค่ะ เทศกาลใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะช่วงที่เก็บพืชผลแล้วแล้วอยู่ในช่วงหน้าหนาวก็มีกิจกรรมออกมาให้ทำแล้วก็หวังไว้ว่าปีหน้าถัดไปเนี่ยฤดูกาลถัดไปซึ่งเป็นฤดูปลูกเออเพาะปลูกอ่ะพืชผลจะดีขึ้น
ใช่ พืชผลฤดูกาลจะได้ดี
อืม
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือน
ก็เหมือนบ้านเราเนาะ
ค่า
เหมือนเหมือนกัน
แคล้วคลาดจากอันตราย
อ่า
เห็นไหม
เด็กๆก็เหมือนไปขอว่าอยากให้เรียนเก่งอะไรประมาณ
อืม
อื
เนี้ยค่ะ
นะ
ม
ค่ะ
ก็ดูว่าไม่
แต่ก็ขอโทษนะคะยังไม่เคยไป
ไม่เป็นไรแต่ว่าก็คือเอ่อมีโอกาสได้ไปแน่นอนใช่ไหมคะอยู่แถวบ้านแถวนั้นอืม
ค่ะ ค่ะก็ก็อยากจะไปอยู่แต่เป็นจะเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ
แต่จริงๆต้องบอกว่า อื
ค่ะ
มก็บอกว่ากิจกรรมก็เยอะ
ค่ะตั้งแต่ สี่โมงเนี้ยถึงเกือบสามทุ่มเนี้ยก็จะลำบากนิดนึงอะค่ะ
อ๋อก็ ก็หนาวอ่ะหนาวเนาะ ตอนยิ่งตอนเวลานี้อะยิ่งหนาวใหญ่เลยอ่ะ
หนาว
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะแล้วยิ่งถ้าเทศกาลคามากุระนี่แบบ
อืม
ก็หนาวค่ะ
อืมคามาคุระนี่คือเป็นเทศกาล
ค่ะ
ใน
บ้านหิมะ
อืม
บ้านหิมะอ๋ออ่า
ค่ะค่ะเป็นเป็นเป็นบ้านหิมะน่าน่าจะแบบ น่าจะเป็นขึ้นชื่อนะคะของโยโคเตะนะคะ
อืมค่ะ
อืม
คือขึ้นชื่อค่ะแต่ก็ แต่ก็ขอโทษก็ไม่เคยได้ไปเหมือนกันก็ ดูแต่ทีวีแล้วก็
<laughs> อ๋อแต่ดิฉันคิดว่านั่นแหละค่ะคือการได้ไปละเพราะเราได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
นะได้เห็นความเอ่อการเขาถ่ายทอดมานั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะให้เราดูนะครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะ
นะเพียงแต่ว่าเราไม่อยากหนาวเท่านั้นเอง อืม
ใช่แต่แต่หนาวค่ะหนาวหนาวมากค่ะเดินตากหิมะอะค่ะ
ใช่ไหม หนาวใช่ไหม ใช่ ค่ะ
แล้วอากาศอากาศเปลี่ยนคือจากบ้านเราเป็นเมืองร้อนๆอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
อืม
คุณเตือนต้องไปอยู่ในสภาวะที่อากาศถึงติดลบอย่างเงี้ยค่ะตอนคือมันมีต้องเราคือร่างสภาพร่างกายเรานี่ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะเยอะไหมหรือหมายถึงต้องใช้เวลาหลายปีไหมกว่ากว่าจะคุ้น
ค่ะ
คุ้นชิน
เคยกับกับสภาพอากาศแบบนี้
ก็ ก็ก็เริ่มมาใหม่ๆก็เริ่มชินนะคะเพราะว่าหน้าหนาวอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
คือคือในบ้านก็มีความร้อนตลอด
อ่าใช่ใช่
แล้วเวลาออกนอกบ้านก็ใส่เสื้อหนาๆพอขึ้นรถ
ก็อุ่นแล้ว
หรือเข้าไปในห้างก็มีความร้อนค่ะ
อืม
อืม แต่ก็ดูว่าจะสบาย
ค่ะก็ก็ปรับได้ค่ะค่ะ
แต่เวลาร้อนก็ร้อนเยอะเหมือนกันนะคะญี่ปุ่นเนี่ย
ร้อนกว่าบ้านเราค่ะ
นั่นสิเวลาหนาวก็หนาวหนาวหิมะตกติดลบเวลาร้อนนี่ฉันจำได้ว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ร้อนนะคะ ถึงถึงเขาจะไม่ถึงสามสิบห้าสี่สิบองศา
แต่เขาร้อนแบบแห้งไงฮะเขาแห้ง
แต่ก็ร้อนแต่ก็มีความรู้สึกว่าญี่ปุ่นนะคะท้องฟ้าเขาต่ำค่ะ
ร้อน
เนาะคือหมายถึงว่า
เมฆต่
เหรอคะ
ท้องฟ้าเลยค่ะเหมือนบ้านเราท้องฟ้าสูงดวงอาทิตย์ก็จะสูงใช่ไหมคะ
ำอ๋อ
อ๋อ
แต่ญี่ปุ่นเหมือนท้องฟ้าต่ำค่ะดวงอาทิตย์ต่ำค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ เข้าใจพูดมาก
อืม
ค่ะ
เลยค่ะนี่ฉันเข้าใจแล้ว
นึกภาพออกเลยอะ
นึกภาพออกเลยฮะเนื่องเนื่องมาจากว่าเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในเส้นรุ้งที่ค่อนไปทางเหนือของโลก
เพราะฉะนั้นมัน
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอยู่ตรงโค้งไงฮะนึกออกไหมฮะเอ่อเราก็จะ
อืม
ค่ะ
เห็นว่าฟ้าเนี่ยต่ำแต่ถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเกือบเกือบกลางของ
ค่ะ
สู
เส้นศูนย์สูตรเนี่ยเราจะเราจะเห็นเลยว่าฟ้าเนี่ย
งมากค่ะ ใช่
อ่านั่นเลย
สูง
มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วญี่ปุ่นนี่ดวงอาทิตย์เขาแรงมากเลยค่ะ
เพราะเราเหมือนอยู่ใกล้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาร้อนก็
ใช่
ใช่ค่ะ
จะร้อนจัดเหมือนกันอืม
อืมจริงๆแล้วมันคือมันมันแห้งนะฮะมันไม่มีความชื้นเป็นความมันเป็นฤดูร้อนแบบ
อืม
ใช่
ในใน
อืม
ค่ะแล้วญี่
ในโซนภาคในโซนเหนือของโลก
ญี่ปุ่นนี่หน้าร้อนแล้ว ขอโทษนะคะเนื้อตัวเหนียวค่ะตัวเหนียวค่ะ
คือไม่ไม่ไม่สบายคือบ้านเราร้อนแต่ก็ยังมีลมใช่ไหมคะยังมีลม
บ้านเราร้อนใช่บ้านเราร้อนสบายกว่า
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ยังมีลมก็ยังไม่ตัวเหนียวนะคะญี่ปุ่นนี่ จับนี่ตัวเหนียวเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้อย่างนี้เวลาเวลาช่วงเข้าฤดูฤดูหนาวแบบเนี้ยญี่ปุ่นเขามีเหมือนกับเรื่องของอาหารการกินอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าอย่างอย่างอ่าบ้านเราเนี่ยเวลาช่วงจะเปลี่ยนฤดูก็จะมีเหมือนกับมีเรื่องของการอ่าเปลี่ยน
ค่ะ
ว่าจะรับประทานอาหารแบบนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่ป่วยไม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะญี่ปุ่นนี่ถ้าเริ่มเริ่มหนาวเขาจะกิน
อืม มีไหมคะ
พวกนาเบ้ค่ะ
อ่ะ
นาเบะนะก็คือเหมือนที่บ้านเราเรียกสุกี้อ่ะ
คือ พวกซุป
อ่า
สุกี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าบ้านเราเรียกสุกี้อ่ะ
อื
ใช่
นาเบะ
ม
ค่ะใช่ค่ะแล้วเขารับประทานนาเบ้กัน
ค่ะ
อืม
อืม
เป็น เป็นน้ำซุปที่ร้อนๆแล้วก็จะต้องกิน
แล้วก็เราต้องกินต้อง
มิโซะตลอด
ซดเสียงดัง
โซเสียงดังๆ <laughs> ถ้าเป็น
เสียงดังๆแล้ว
เพราะถ้าเป็นบ้านเราต้องต้องเบาๆใช่ไหม
แล้วก็เขาก็จะนิยม ค่ะตอนเช้าก็จะนิยมกินก๋วยเตี๋ยวกันกินราเมงกันค่ะ
ๆอ
อ่านะคะอืม
ื ม อืมงั้น
ฟังแล้วหิวเลยอ่ะ
งั้นดิฉันอยู่ได้เลยเนี่ยเพราะดิฉันชอบทุกอย่างเลยคือราเมงก๋วยเตี๋ยวดิฉันไม่ชอบกินข้าวค่ะ
เอาเหรอคะ
ดิฉันเป็นคนไม่ชอบกินข้าวค่ะ
เหรอคะ เออ
อ่า
คุณคุณละออคงน่าจะทานหมดไหมคะเพราะเยอะมาก
เพราะดิฉันตัวใหญ่ค่ะเห็นตัวดิฉันแล้วต้องรู้เลยว่าดิฉันทานหมด
อ่านะคะ
ถ้า
ก็วันนี้
ทานราเมงญี่ปุ่นสามเท่าบ้านเรานะคะ
หนึ่งชามอืม
บ้านเราต้องทานกันสามคนนะคะ
<laughs> ก็ต้องลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะฝากคุณบุรออนไปให้คุณเตือนเป็นไกด์พาเที่ยวแล้วกัน
<laughs>
อ๋อได้เลยค่ะ
<laughs> นะคะ
ค่ะค่ะ
วันหน้ามาเที่ยวค่ะมาเที่ยวอาคิตะค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะเพราะว่าญี่ปุ่น
ก็
ค่ะ
ไม่ไกลเลยนะคะเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นไม่ได้ไกลกับเอ่อประเทศไทย
นะคะ
ใช่ค่ะ
เลย
อืมนะคะ
นะ
ใช่ค่ะช่วงนี้เงินบาทแข็งตัว
ค่ะ อืม
มาได้เลยค่ะตอนนี้เงินเยน
แข็งอีกแล้วค่ะแข็งขึ้นอีกแล้วด้วยเนี่ยตอนนี้กำลังกลุ้มเลยค่ะ
ค่ะ แข็งขึ้นอีกแล้วตอน
ค่ะอ่า
ใช่
นี้เงินเยนแบบ
ค่ะ
เงินเย็นก็ยวบยาบไปนิดหนึ่งค่ะ
<laughs> มาเที่ยวได้เลยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
อ่ะยังไงต้องขอบคุณมากเลยค่ะนะคะที่
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณเตือนนะคะค่ะ
พูดคุยกันอืมนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของญี่ปุ่นนะคะผ่านเข้ามา
ค่ะ
อืม
ที่รายการคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปนะคะก็ขอบคุณคุณเตือนด้วยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป